ครับสำหรับบรรยากาศในพิธีในวันนี้นะครับก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นนะครับก็ซึ่งเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นความปิติยินดีอย่างยิ่งสำหรับ ครอบครัวแล้วก็ตัวกับผมเองอย่างยิ่งนะครับสำหรับปริญญาใบแรกใบนี้ก็คนแรกที่ต้องให้ก็คือคุณแม่แล้วก็คุณพ่อนะซึ่งคุณพ่ออาจจะเสียไปแล้วแต่เราก็รับรู้อย่างใหญ่ก็คุณพ่อมีความปิติยินดีด้วยนะครับก็ให้แม่ เป็นครูเป็นคนแรกนะครับสำหรับปริญญาใบแรกนี้ ก็ในความประทับใจในวันนี้นะครับก็ได้รับการต้อนรับอบอุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเจ้าของสถานที่นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะครับก็มีการจัดสถานที่อย่างดีแล้วก็บริการเรื่องของห้องน้ำสุขาภิบาลอย่างดีเลยรวมไปถึงเจ้าหน้าที่แล้วก็คณาจารย์ในสภามหาวิทยาลัยของราชภัฏด้วยนะครับขอบคุณครับ
ก็ภายในพิธีนะคะ ก็จะเป็นแบบว่า สบายๆมากกว่าค่ะ เหมือนเราคิดว่าเป็น เหมือนซ้อมใหญ่อีกวันหนึ่งมันก็จะไม่กดดันมากค่ะ ก็โอเคค่ะ ผ่านไปด้วยดีค่ะ
ให้พ่อแม่ค่ะ
พ่อแม่ค่ะค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าผ่านไปด้วยดีนะคะ เหมือนทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะทำให้ผ่านไปอย่างรวดเร็วค่ะ ไม่น่าคิดว่ามันจะผ่านไปได้เร็วขนาดนี้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ